ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำวินัย เรื่องโกสิยวรรค วรรคนี้ว่าด้วยเรื่อง ผ้าปูนั่งของ พระภิกษุ พระภิกษุนี่จะไปนั่งที่ไหนก็ตามจะต้องมีผ้าปูนั่งเป็นของตนเอง นั่นเป็นพระวินัยที่พระพุทธเจ้าได้บัญญัติไว้ งั้นเราจะเห็นว่าญาติโยมไปประเทศพม่าเนี่ยจะเห็น พระของพม่าเนี่ยจะมีอาสนะติดตัวอยู่เสมอ นั่นเป็นการรักษาวินัยตามพระพุทธศาสนานั่นเอง โกสิยวรรคข้อที่หนึ่งพระพุทธเจ้าได้ตรัสว่าห้ามภิกษุ ทำ ผ้าปูนั่งผสมด้วย ใยไหม อันนั้นก็คือ ในตุไหมที่จะมาทำเป็นด้าย ก็ต้องนำมาจากการที่ต้องไปต้ม แล้วก็ทำให้สัตว์ตาย และผ้าที่ทำด้วยไหม ก็คือถ้าพระ จะทำอย่างนั้นก็คือเป็นการทำบาป แล้วก็คำว่าไหมเนี่ยเป็นราคาที่แพง พระภิกษุก็ไม่น่าจะ ไปทำเอาของแพงๆหรือว่าเอาของสวยงามมาทำผ้าปูนั่ง ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงบัญญัติ วินัยข้อนี้เพื่อไม่ให้การเป็นเบียดเบียนสัตว์ รวมทั้งไม่ให้ ไปใช้ของสวยงาม เวอร์วังอลังการเพราะว่าเป็นการเพิ่มกิเลสมากกว่าที่จะละกิเลส ต้นบัญญัติก็มีว่าขณะที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่เมืองอารวี ก็มีพระฉัพพคีกลุ่มหนึ่งไปขอให้ พวกช่าง ทอไหม ได้ ทำไหมให้ กับตนเอง เพื่อที่จะไปผสม เป็น หล่อเป็นผ้าปูนั่ง ช่างเหล่านั้นก็ปฏิเสธ บอกทำไม่ได้เพราะว่าจะทำให้ฟรีๆหรือว่าไม่ใช่โครงการอะไรของ พวกกับผมที่จะต้องทำ เรื่องราวเหล่านี้ เมื่อ ทราบถึงพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เรียกพระจัพพคีมาตำหนิว่าพระภิกษุในพุทธศาสนาจะต้องสันโดษ แล้วประชุมสงฆ์และพระพุทธเจ้าก็บัญญัติว่า ภิกษุใดใช้ให้ทำหรือทำเอง ผ้าปูนั่งที่ผสมด้วยไหม ต้อง นิสักคียปาจิตตี นี่เป็นสิกขาบทที่หนึ่ง ที่พระพุทธเจ้าได้บัญญัติไว้เกี่ยวกับผ้าปูนั่งที่ทำด้วยไหมเพื่อที่จะให้พระไม่ไปติดในของสวยงามและ